ประกาศด่วนล่าสุดในอีก 3 ชั่วโมงจะมีกลุ่มฝนก้อนใหญ่เคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานขอบของพายุจะส่งผลต่ออีสานบนและอีสานฝั่งตะวันออกด่านแรก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของสภาพอากาศและอัปเดตเส้นทางของพายุรวมถึงสถานการณ์ฝนในไทยในช่วงที่พายุมีบทบาทกับไทยเรา ซึ่งล่าสุดนะครับในวันนี้วันที่ 28 กันยายนพายุไต้ฝุ่นบัวลอยก็ยังอยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้และคาดว่านะครับตัวของพายุจะเคลื่อนฝั่งเข้าสู่เวียดนามในค่ำคืนของวันนี้ไปจนถึงตอนดึกๆนะครับหลังจากนั้นเมื่อเขาขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนกลางเสร็จเขาก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเพราะพายุเมื่อขึ้นฝั่งก็จะปะทะกับเทือกเขาอันนัมในพื้นที่เวียดนามและลาว พายุก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง แล้วศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับก็จะเคลื่อนตัวจากพื้นที่ลาวตอนกลาง ขึ้นมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือขนานกับชายแดนไทยและลาวผ่านแขวงบริกำไซ ชัยบุรีบ่อแก้วเวียงจันทร์ซึ่งเป็นจังหวัดที่ติดกับพื้นที่ของหนองคาย น่าน พะเยา เชียงรายรวมถึงอุตรดิตถ์ของไทยเรา ดังนั้นนะครับพื้นที่ที่อยู่ในแนวของพายุเนี่ยจะมีฝนตกหนักนะครับในวันที่ 28 จนถึง 30 กันยายน ส่วนในวันที่ 30 นะครับพายุก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดเชียงรายเมื่อผ่านเชียงรายก็จะเข้าสู่พื้นที่ประเทศเมียนมาต่อไปแล้วสลายตัวไปในที่สุดนะครับ ดังนั้นครับพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลต่อไทยแบบพายุไต้ฝุ่นเหมือนกับประเทศฟิลิปปินส์นะครับแต่จะเป็นเพียงกลุ่มฝนขนาดใหญ่ตกหนักตกนานที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาในบ้านเราครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศและกลไกการเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยของเราว่าเป็นอย่างไรจากแผนที่อากาศนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมไทยเราด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งมรสุมนะครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเข้าหาตัวของพายุตามลูกศรสีดำและเราดูตามลูกศรสีชมพูนี่ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มาจากขอบของพายุบัวลอย ขอบของพายุคือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ลงมาปกคลุมไทยมาพบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ขึ้นไปจนเกิดการชนหรือที่เราเรียกว่าลมคอนเวอร์เจนต์จะทำให้พื้นที่ไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเพราะว่าเกิดการบีบอัดและยกตัวของกระแสอากาศอย่างรุนแรง แต่ในทางกลับกันด้านหน้าของพายุนะครับก็จะเกิดปรากฏการณ์อากาศจมตัวเกิดขึ้น ซึ่งอากาศจมตัวนี้มันจะเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าของพายุเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนะครับในวันที่ 28 พื้นที่อีสานเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับฝนค่อนข้างตกหนัก แต่พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางเราจะเห็นว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีกลุ่มฝนบ้างบางพื้นที่ในภาคกลางแต่ภาคเหนือเนี่ยแทบจะไม่มีฝนเลยครับท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆสำหรับลมบนในวันนี้การทำงานของเขาค่อนข้างดีนะครับก็คือลมล่างก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือลมบนก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่ไทยตอนบนประกอบกับศูนย์กลางของพายุก็ยังอยู่บริเวณทางด้านตะวันออกของเวียดนามและพายุก็ยังคงหมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างต่อเนื่องช่วยเสริมกำลังของพายุและการยกตัวของอากาศในพื้นที่ที่มีการปะทะของอากาศนะครับซึ่งเวียดนามเนี่ยน่าจะมีฝนตกหนักมากสำหรับในวันนี้นะครับวันที่ 28 จนถึง 29 ดังนั้นนะครับเรามาดูปริมาณน้ำฝนในแต่ละภาคว่าเป็นอย่างไร พื้นที่ภาคเหนือนะครับในวันนี้อยู่ในพื้นที่ด้านหน้าของพายุการเกิดฝนยังไม่เท่าไหร่ครับประมาณ 10-20% ในจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชรอุตรดิตถ์รวมถึงจังหวัดแพร่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ฝนอาจจะตกได้น้ำได้เนื้อหน่อยในจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับอีสานเนี่ยมันค่อนข้างต่างกับบริเวณอื่นครับอีสานบนกับอีสานฝั่งตะวันออกการเกิดฝนค่อนข้างหนักนะครับตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเพราะอยู่ในแนวของการปะทะของความชื้นโดยตรงทำให้มีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ จังหวัดที่ติดกับลาวทั้งหมดนะครับเสี่ยงมากส่วนพื้นที่อีสานล่างเนี่ยในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาการเกิดฝนในค่ำคืนของวันนี้ก็ถือว่าไม่หนักมากครับเพราะว่าตัวของพายุเขาดูดความชื้นออกไปตกหนักๆก็จะมี บึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม รวมถึงพื้นที่ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์รวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพื้นที่เหล่านี้ก็ต้องระวังนะครับเรื่องของฝนที่ค่อนข้างดี ส่วนพื้นที่ภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับก็เหมือนกับพื้นที่ภาคเหนือการเกิดฝนก็ยังไม่หนักมากนะครับเพราะว่าพายุเขาดูดความชื้นออกไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับสำหรับภาคตะวันออกยังดีที่ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมฝนอาจจะมากกว่าภาคกลางเล็กน้อยนะครับซึ่งภาคกลางมีฝนตก 30% ภาคตะวันออกฝนตก 40% ในวันที่ 28 ครับส่วนภาคใต้ไม่ต้องเป็นห่วงครับวันนี้ภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้งหมดทุกจังหวัดนะครับจะมีฝนตกหนักประมาณ 80% ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีฝนตก 60% ถึง 70% เพราะว่าลมบนกับลมล่างทิศทางเหมือนกันประกอบกับเกิดการพัดสอบนะครับของลมบนดังนั้นกลุ่มฝนจากภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะไหลเข้าสู่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกดีมากในวันที่ 28 นะครับฝนจะกระจายตัวแบบค่อนข้างมากเลยในพื้นที่ภาคใต้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของลักษณะอากาศไทยเราในวันที่ 28 ส่วนในวันที่ 29 อีสานจะมีฝนตกหนัก แล้วภาคกลางฝนจะตกหนักขึ้น เมื่อพายุขึ้นฝั่งและทิศทางของมรสุมเปลี่ยนไปเป็นลมฝ่ายใต้ วันนั้นแหละครับพื้นที่ภาคกลางจะมีฝนตกหนักมากขึ้น ส่วนภาคเหนือในวันที่ 29 กับ 30 ฝนก็จะตกหนักเช่นเดียวกัน เพราะตัวของพายุเริ่มเข้าใกล้ภาคเหนือนั่นเองครับ ดังนั้นครับภาคกลางในวันที่ 28 กับภาคเหนือการเกิดฝนยังไม่หนัก เพราะตามหลักธรรมชาติแล้วพายุเขาจะดูดความชื้นบริเวณขอบด้านหน้าของตัวมันทำให้ฝนตกน้อยลงไป แต่หลังจากนี้ฝนก็จะกลับมาตามปกติ เมื่อพายุขึ้นฝั่งทางลมเปลี่ยนไปเป็นลมฝ่ายใต้ พัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออกมีการปกคลุมของฝนหนักแน่นอนครับ สวัสดีครับ